ปิกไอยาร่าครับ ดูกัน ผ่ารถออกครับไม้อยู่ประมาณ บนรถอยู่ประมาณสิบออกตันครับ ฝีมือครับ ไปที่เคิร์ฟครับ ดูครับ การไล่รถครับ เมื่อเชฟอย่างนี้ครับผมเพิ่งเคยเจอเนี่ยครับ สุดยอดครับสุดเบอร์อย่างนี้ครับเนี่ยครับสุดเบอร์ของแท้ครับ ยอม ดูครับ ไปที่เคิร์ฟครับไปที่เคิร์ฟครับ ครับ ดูครับไปที่เคิร์ฟครับ ดูครับการโยกครับการโยกครับ เมื่อจะไปไม่รอดครับถ้าเป็นเรานี่คือตอนนี้จอดแล้วครับดูครับรอครับ ดูครับ ฝีมือครับฝีมือครับดูถนนครับข้างหน้าครับดันมาครับ พวกราถูกรักกันนั้นมาครับพาจนได้ครับ ดูครับ โอ้สุดยอดครับสุดเบอร์ครับ ดูอาการพาครับ ขึ้นเนินนะครับไม้เต็มนะครับ ฝีมือครับฝีมือยอมครับยอมยอม ดูครับ โอ้สุดเบอร์ดูครับ เป็นเรื่องปกติเลยครับไม่มีอาการเครียดอะไรเลยครับ สุดเบอร์ครับ ดูครับโยกกันโยกครับโอ้ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรที่ทำให้ เสียขวัญกำลังใจเลยครับ โอ้ บอกเสียงบอกเสียงบอก เสียงพอมาครับ โอ้ท่อนเสียงอ้อนครับสุดยอดเลยครับดูครับโอ้โห มาลุ้นกันครับว่าจะพารถกันไหมครับ ดูครับ โอ้ ดูครับการรีดครับรีดครับนะครับ นวดรีดถนนให้แน่นก่อนครับยกไปยกหน้ายกล่างแล้วก็ เน้นเยียบมาครับดูครับการผ่ารถครับ โอ้โห สุดเบอร์ครับสุดเบอร์ครับกล้องแตกครับ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ดูครับ ยอมใจครับยอมใจดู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  กล้องแต่ครับกล้องแต่ สุดยอดกล้องแต่ครับ ไปแล้วไปแล้ว ปิ๊กไอยาลาครับปิ๊กไอยาลา ฝีมือสุดเบอร์ครับ โอ้มาไล่มาโอ้โห มาแล้วมาแล้ว ถูกใจก็จดกดแชร์กดไลค์นะครับกดแชร์กดไลค์ subscribe ใส่ใบมะกรูดด้วยครับ ช้างให้พาราวูดครับ วันนี้น้องปิ๊กมาช่วย เสริมทัพครับ รีบเอาไม้ออกให้หมด เร็วๆครับจะได้ครับเพลงไม้กันแล้วครับ โอ้พี่มือครับ ยกสิบนิ้วให้เลยครับยกสิบนิ้วให้เลยพ้นแล้วครับ สุดยอดครับ สุดเบอร์ สุดเบอร์ครับสุดเบอร์ ฝีมือไม่ดีจริงออกไม่ได้ครับก้าวไม่ได้ครับกระโดดครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ยอมใจครับยอมใจ การยก การรีดถนนให้แน่นครับโอ้โหฝีมือกับประสบการณ์มาครับ ประสบการณ์มาอย่างนี้ครับ มันฝีมือจริงขึ้นไม่ได้ครับ โอ้ครับ โอเคครับ ท้าทาย กันทุกวันครับ งานลูกผู้ชายครับลุยกันครับจะง่ายพระวุฒิครับสวัสดีครับ ไม้บ่บางนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะ โอเคครับไม่เกินสองวันครับเก็บเกลี่ยแปลงครับไม้ฟืน โอเคครับ นี่ครับหัวเรือใหญ่ครับ ป่าต้มครับ อะไรวะ จริงเหรอ อันนั้นเนี่ย เอาพอมันก็น้องเหรอ
ไม้สิบล้อมันทำไม้กว้างทางพอดีเลยนั่นเลยยึดบ้องแกมาพอดีแกก็ยึด
หัวเรือใหญ่ครับกลุ่มดูครับ กว่าจะเสร็จภารกิจแต่ละวันครับดูครับฟีแวร์ครับ <laughs> มันครับ อย่าบอกนะครับว่าบางคนพูดว่ารถคันนี้ขึ้นได้ไม่ใช่เพราะว่าฝีมือของคนขับเป็นเพราะว่าการช่วยเข็นของสองคนนี้ครับคนนี้พลังม้าครับพลังช้างครับ <laughs> โอ้ย สุดเบอร์ครับน้องปิ๊กอายาราครับยอมครับยอมยอมข้องแท้ครับ โอเคครับเคลียร์สัมภาระ ครับ ไปเลือนช้างกันแล้วครับ ไปเลือนช้างกันแล้วครับยังไม่เสร็จภารกิจครับเลือนช้างช่วงเย็นครับก่อนกลับบ้านครับ สวัสดีครับ